สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูสภาพป่าที่ฟื้นตัวได้เอง ซึ่งป่าผืนนี้ไม่กี่ไร่นะครับ แต่เมื่อ 70 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นสวนยางพารา แต่ต่อมาเนี่ยเอายางพาราออก เหลือแต่ต้นไม้ซึ่งก็ฟื้นฟูด้วยตัวเอง ไม่ได้ตัดไม้ออกตัดเฉพาะแต่ไม้ยางพาราออก ดูที่ครับว่าที่มันเป็นป่าใสมาแล้วเนี่ยที่ฟื้นตัวมาแล้วเนี่ย สภาพป่าไม้เป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปดูกับวันสบายสไตล์สวิตเลยครับ ลุย <laughs> นี่ครับเพื่อนๆป่าที่ฟื้นฟูด้วยตัวเอง ก็จะเป็นที่โล่งเสียส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นไม้ที่ใหญ่แล้ว ก็ประมาณนี้เลยครับ เป็นไม้เนื้ออ่อน ไม้ยอนะครับ ไม้ยอก็ใช้ประโยชน์ไปสร้างบ้านเรือนอะไรไม่ได้ นอกจากอาศัยร่มเงานะครับ ยอป่า บางสภาพก็เป็นที่โล่งนะครับ อันนี้เป็นตะเคียนสาพรนะครับ ก็ถือว่าจัดเป็นไม้อยู่ที่เนื้ออ่อนเหมือนกัน ก็ไม่มีผู้คนที่จะนิยมใช้กันครับนี่สภาพ อันนี้เป็นไม้อินทนิลนะครับ อินทนิลนี่ไม้ที่ฟื้นฟูด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นป่าใสมาก่อน เป็นป่ายางพารามาก่อนนะครับ นี่มันช้าง หรือต้นสมพง ต่อไปก็เป็นต้นมะไฟ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นต้นปรงนะครับ ปรงนี้จะใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ แต่ก็ใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ ต้นปรงไม่มีใครนิยมใช้ไปสร้างบ้านหรือไปทำอย่างอื่นเลย หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ใครนิยมใช้นะครับ ปรงต้นนี้เป็นไม้แซะครับ ไม้แซะ ไม้แซะก็ไม่มีใครนิยมใช้นะครับ ไม่มีคนนิยมใช้ไม้เนื้อแข็งนิดหน่อย แต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นอกจากอาศัยร่มเงา นี่คือป่าที่ฟื้นฟูด้วยตัวเองนะครับ จะเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ กับอันนี้ต้นมะเดื่อครับมะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อ นี่มะเดื่อ กินได้หรือเปล่ามะเดื่อนะครับ จะเปรียบเทียบไม่ได้นะครับกับ ป่าที่เป็น ดั้งเดิมเป็นป่าดิบชื้นเป็นป่า ดิบเขานะครับ หรือว่าเป็นป่าที่ดงดิบ อันนี้เป็นไม้ สมพงษ์ <laughs> บางครั้งเป็นที่โล่ง นะครับ ไม้ส่วนมากไม้เนี่ยจะเป็นไม้เนื้ออ่อนเวลาลมพัดแล้วเนี่ย จะหักโค่นบ่อยนะครับไม้จำพวกนี้ เพราะว่าไม้เนื้อแข็งไม่มี ต้นนี้เป็นไม้อะไรเอ่ย ต้นขี้นอน หรือปออีเก้งนะครับ ก็จะเป็นที่โล่งเสียส่วนมากนะครับ มีไม้ห่างๆ แต่จะสู้ไม้ป่าไม้ที่ดั้งเดิมไม่ได้นะครับเช่นไม้ในป่าแก่ไม้ใน ที่ดั้งเดิมคือป่าดงดิบ อะไรประมาณนี้แต่ว่าถือว่าเป็นป่านะครับก็มีคุณค่าทั้งหมดแหละครับ อย่างน้อยเราก็อาศัยร่มเงาได้นะครับ ก็ สภาพประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือเป็นป่าไม้ที่ ฟื้นตัวด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ปลูกคือขึ้นมาเองแต่ส่วนมากแล้วเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเป็นไม้เบิกนำ ที่สามารถขึ้นได้ เช่นต้นนี้ก็หลายปีแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ไม้ ประเภทตะแบก อินทนินอะไรประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้มะไฟนะครับมะไฟกำลังออกลูกนะครับ มะไฟนี่เยอะนะครับทุกคน ถ้าป่าแบบฟื้นตัวเองอย่างเงี้ย คือตอนแรกเป็นป่าใสเป็นป่ายาง ก็ประมาณนี้ครับนี่คือป่าที่ฟื้นตัวมาเอง ครับเดี๋ยวนี้ก็แต่ละบ้านนะครับถ้าหากว่าใครมีที่ดิน2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ ถ้าหากว่ามีป่าไม้เหมือนประมาณนี้นะครับก็จะ เว้นไว้ สำหรับ ให้ร่มเงานะครับ หรืออาจจะต้องปลูกเสริมนิดหน่อยนี่คือป่า ที่ ฟื้นตัวของมันเอง ก็ถือว่าใช้เวลายาวนานนะครับ ตั้งแต่ โค่นเอาไม้ยางพาราออกเนี่ยเท่าที่จำได้นี่ก็ประมาณ60 ปีนะครับเกือบ70 ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ เติบโตช้าเติบโตด้วยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ป่าดั้งเดิมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณที่กดติดตาม คลิปนี้ก็คงจะขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงสวิทย์ด้วยนะครับ จากวันสบายสไตล์สวิทย์สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย